สวัสดีครับผมกบนาครับ ผมได้ความฝันแล้วก็ได้ตัวเลขจากปู่สงฆ์นะครับ ปู่สงฆ์ครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะ แกฝันว่า จักเทวดา จักผีเจ้าที่ครับ มาขอเลขคืน แล้วก็ขีดเส้นใต้เลยคือ063มันก็ออกเลขล่างครับคือ63ขีดเส้นใต้ให้ด้วย ความฝันของปู่สงฆ์ครับ ถือว่าเป็นบุคคลที่ฝันแม่น เติมหนึ่งเลย มีอยู่งวดหนึ่งครับ ปู่เล่าให้ฟัง ผู้ใดจำได้นะครับลองคิดตั้งมาได้ แกเคยเล่าฝันว่า แกฝันว่ามอไซค์ครับดับหน้าศาลปู่ตา งวดนั้นครับ แกบอกเลข519 519ครับ มันไม่ออก มันมาออกงวดเมื่อกี้นี่ แกฝันว่ารถดับ สตาร์ทไม่ติด ที่ว่า มีคนครับมานิมนต์แกไป เหตุงานครับ ไปแบบไปสวดสินะครับแล้วก็รถมันดับแล้วก็ทั้งอยู่ทั้งซุกทั้งกระตุกครับทุกอย่างก็ไม่ติด ทะเบียนรถคันนั้นครับคือ519แกฝันแม่นจริงๆครับ แกฝันแม่นจริงๆเลยแต่หากว่าแกตามเลขตัวเดิมเนาะ จังใดกะเข่าครับถ้าลูกศิษย์ลูกหาแกซื้อตามจังใดกะเข่า มือนี่ ปู่สงแกฝันต่องวดครับ แกฝันลักษณะความฝันเหมือนกันกับรถดับหน้าศาลปู่ตาเป๊ะเลย ปู่สงครับเพิ่นฝันเห็นรถสองคันครับ ไปจอดอยู่หน้าศาลปู่ตา นี่คือฝันต่องวดเลยนะครับ รถสองคันที่ว่าเนี่ยคือเป็นลักษณะเหมือนกับรถกระบะ เก่าๆห่างๆเหมือนกับว่า รถเก่าๆเนี่ยคือเหมือนกับรถ ขนไม้ครับ แต่เป็นรถ เก่าที่ไม่มีไม้ หมายถึงว่า ปกติเนี่ยคือเขาจะเอาไม้มาใส่รถแต่ในความฝันคือมันเป็นรถเปล่าๆครับสองคันจอดอยู่ เปิดท้ายพร้อมครับพร้อมที่จะรอรับของสักอย่างแต่ในความฝันคือปู่สงแกก็ยืนอยู่ข้างทาง แล้วก็เห็นรถสองคันครับจอดอยู่หน้าศาลปู่ตา แต่ปู่สงในความฝันไม่ได้เดินเข้าไปหารถนะครับ แกจอบอยู่ห่างๆครับจอบอยู่ห่างๆว่า คนน่ะเขาเอารถมาใส่หยัง ปู่สงครับยืนตั้งบักโดนหนึ่งแล้วว่า ยืนจนขาชาเลย สุดท้ายครับ เขาแบกกระสอบยังครับโบหูกันไหนไม่รู้ว่าเป็นกระสอบอะไรครับกระสอบบักง่ายครับ เอามาใส่ในรถครับทั้งสองคันเลย ลักษณะกระสอบเหมือนกับกระสอบป่านเหมือนกับกระสอบทาน เหมือนกับกระสอบข้าวสารอย่างครับแต่ก็ดูไม่ชัดเพราะว่า จากรถจากปู่สงยืนครับมันห่างไกลกันแห้ง แกก็ยืนอยู่ ห่างครับแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปย่านครับเพราะว่าย่าน แกก็ยืนอยู่เบิ่งครับเพราะว่ารถมัน2คันเนาะเขาก็พากันแบกมาใส่ครับแบกมาใส่แบกมาใส่จนเต็มทั้งรถ2คันครับ แต่สิ่งที่ชัดเจนครับสิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ทะเบียนรถ ตอนที่ว่ารถมันจอดอยู่เขาเอาไอ้ฝาถ่ายลงครับ ไม่เห็นป้ายไม่เห็นทะเบียนรถบัดพ่อเขาเอาของมาใส่เต็มรถแล้วเขาปิดฝาท้ายยกขึ้นปิด แล้วก็ตัวเลขมันเป็นไอ้ป้ายทะเบียนรถครับป้ายทะเบียนรถมันจะอยู่ฝาท้าย ทั้ง2คันเป๊ะเลยครับ ทะเบียนรถที่ปู่สงเห็นเนาะมันเป็นเลข3ตัวครับ มันเป็นเลข3ตัวนะครับไม่ใช่ทะเบียนรถ4ตัว5ตัวเลย หลังจากที่ว่าเขาเอาของมาใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝาท้ายเสร็จคือของเต็มรถเลย เป็นลักษณะเหมือนกระสอบข้าวกระสอบถ่านกระสอบใส่อย่างสักอย่างครับแต่ว่าข้างในไม่รู้ว่าเป็นอะไร บัดพอเต็มแล้วครับ คนครับเขาก็ขับรถคันนั้นครับ ไปเลยครับทั้ง2คัน หลังจากที่ว่ารถขับไปแล้วปู่สงแกก็ออกจากแถวๆนั้นครับเดินมาเรื่อยๆจนถึง หน้า ศาลปู่ตาครับ แกก็ยื่นเบิ่งครับ ตอนแรกแกคิดนึกว่าซุ่มมาลักไม้ ซุ่มมาลักของครับแกก็เลยไม่กล้าเดินเข้ามา แต่บัดพ่อเห็นเขาเอาของมาใส่รถครับแกก็คิดว่าน่าจะเป็นกระสอบถ่านน่าจะเป็นกระสอบข้าว กระสอบอย่างสักอย่างครับ แกก็เลยแบบบอกกล้ายังมาไกลๆครับแต่ทะเบียนรถที่ว่าปู่สงเห็นครับชัดเจนมากเลยเป็นเลข3ตัวเลข ทะเบียนรถครับที่ปู่สงแกเห็นครับที่รถจอดอยู่หน้าศาลปู่ตา คือเลข273กับ270ครับ นี่คือรถที่จอดอยู่หน้าศาลปู่ตาทั้ง2คัน แกฝันแค่นี้ครับ ปู่สงฝันแค่นี้ครับ ทะเบียนรถ คือ273กับ270ครับ แต่เวลาซื้อเลขครับปู่สงแกบอกว่า แกอาจจะซื้อ ดักไว้นิดนึงครับแกก็จะซื้อแบบซื้อลงเป็น073 070ผมก็เลยถามว่า073กับ070มาจากไสแกบอกว่า แกมักเลข0ทั้งหน้า แกมักเลข0ทั้งหน้าแกก็เลยจะเอาเลข2ออกเป็น073กับ070เพราะว่าในความฝันปู่สงคิดว่าน่าจะเป็นผีทั้งหมดเลย ขนคิ้วลุกยาวเลย ปู่สงคิดว่าน่าจะเป็นผีทั้งหมดเลย เพราะว่า รถเก่ามากรถเก่ามากๆและก็รถมันก็ห่าง มาจอดที่หยังอยู่ในหน้าศาลปู่ตา แล้วก็ช่วงที่ว่า เขาของน่ะเต็มทั้งคันรถ คือสตาร์ทรถใช่ไหมเพิ่นว่าถ้าหากว่าเป็นรถปกตินี่คือมันต้องสตาร์ทรถแล้วก็ต้องมันเสียงดัง แต่อันนี้ ปู่แล้วว่าเต็มสองหูนี่คือไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทรถเลยนะ ขับปื๊ดเงียบแฮงเงียบแบบ เย็นเยือกเลยว่ะ จนแบบขนเราลุกเลยครับ แล้วก็ซุมที่ว่าแบกของเอามาใส่รถนะคือเราก็บอกว่า หนทางเนาะหนทางเนี่ยมันจะเป็นดินแดง มันจะเป็นดินแดงเวลาย่างคือมันจะเป็นรอยเท้าโดยเฉพาะแบกของหนักๆเอามาใส่รถเนี่ย ยังไงก็ต้องมีรอยเท้า บัดพ่อย่างไม่ให้ไกลครับแม้แต่รอยรถขนของหนักๆก็ไม่มี รอยเท้าคนแบกของมาใส่รถก็ไม่มีบ่มีฮอยหยังจักอย่างเลย ปู่สงค์เลยคิดว่าน่าจะเป็นผีล้านเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยว่า ถ้าเผื่อไว้ก็เป็น073 070เผื่อไว้ แค่นั้นเองครับแต่ที่ปู่สงค์เห็นก็คือเลข273กับ270ครับทะเบียนรถ ในความฝัน งวดพุนครับเราฝันว่ารถดับหน้าศาลปู่ตาก็คือ519มันมาออกเมื่อกี้ครับ ถามมาเราฝันแม่นบ่ จริงๆครับปู่สงค์ฝันแม่นจริงๆแต่ว่าบางทีมันมาตรงงวดเนาะมันมาตรงงวด63ครับ แต่ว่าเป็นยังครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่ความฝันครับเป็นเพียงแค่การจินตนาการของคนฝันปกติครับบางครั้งก็ฝันแม่นบางครั้งก็ฝันไม่ตรงงวด ก็เป็นบ้าง ลองพิจารณาครับวันที่16พฤศจิกายน66ขอให้ทุกคนครับโชคดีกันหมานซื้อลอตเตอรี่เลขไหนไว้ก็ขอให้ได้โชคครับแต่อย่าลืมครับอย่าลืมไปตัดเล่นบ้างเผื่อมันจะมา2ตัวเนาะเผื่อในมา3ตัวคืองวดเมื่อกี้ครับ ผีเจ้าที่หรือเทวดาครับมาขอเลขคืน ขีดเส้นใต้เลยก็คือ063แต่ถ้าทุกคนไปซื้อ063ลอตเตอรี่ยังไงก็ได้ เงินแน่นอนครับแต่ถ้าหากว่าไปซื้ออีกแบบนึง อาจจะไม่ถูกก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นเลขล่างเนาะก็อย่าลืมไปตัดเล่นบ้างแต่งวดนี้ครับปู่สงแกก็ ขีดเส้นใต้นะ ขีดเส้นใต้วงกลมเลยก็คือ273กับ270ครับที่แกวงกลมไว้ให้ ขอให้ทุกคนครับโชคดีมันหมานซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้จับเงินหมื่นเงินแสนครับผม